สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับ studio สาระน่ารู้กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ studio สาระน่ารู้จะพาท่านผู้ชมไปดูนิทานหรือตำนานนิทานพื้นบ้าน 5 อันดับกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมเคยได้ยินนิทานที่มีปีศาจหรือตัวอะไรแปลกๆ มาสู้กันให้วุ่นวายกันไหมล่ะครับ แต่วันนี้ studio สาระจะขออาสาพาท่านผู้ชมบุกดินแดนลี้ลับอันไกลโพ้นกับ 5 อันดับสัตว์โลกที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน และจะเป็นยังไงตำนานที่มาจากทั่วมุมโลกจะมารวมกันอยู่ที่นี่แล้วในวันนี้ และเราก็จะพาท่านผู้ชมไปดู อันดับที่ 5 ก่อนเลยนะครับ อันดับที่ 5 กราฟตัน กราฟตันมีรูปร่างสูง 7 ฟุตถึง 9 ฟุต กว้าง 4 ฟุต และมีผิวสีขาวคล้ายแมวน้ำ สัตว์ประหลาดตัวนี้ไม่มีหัวที่มองเห็นได้ หัวของสัตว์ประหลาดกราฟตันวางอยู่กลางหน้าอกของสัตว์ประหลาดกราฟตัน มีเสียงคำรามไกลมากจนได้ยินถึงหลายไมล์และการพบเห็นกราฟตันเราต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน ปี 1964 โรเบิร์ต คอกเรลเลิกงานจากหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นในเวลา 23.00 น.และเดินทางกลับบ้าน เขาขับรถไปตามถนนยาเตอเวนัสริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไทกัส เขาเลี้ยวโค้งบนถนนและพบกับสัตว์ประหลาดกราฟตัน โดยบรรยายว่าสิ่งกีดขวางสีขาวขนาดใหญ่มีรูปร่างสีขาวลื่นและไม่มีหัว เขารีบวิ่งกลับบ้านด้วยความหวาดกลัวและเรียกเพื่อนๆเขา เจอรี่ มอส และจิม เมาเซอร์ ให้ไปกับเขาเพื่อสืบสวนเพิ่มเติมที่เกิดเหตุ ไม่มีใครเห็นสัตว์ประหลาดตัวนั้น แต่หญ้าถูกเหยียบย่ำที่เดิมมันเคยยืนและเสียงหวีดร้องต่ำๆตามพวกเขาไปขณะที่พวกเขากำลังสืบสวน วันรุ่งขึ้นที่ทำงานคอกเกลไม่ได้พูดอะไรกับเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดตัวนั้นอย่างไรก็ตาม เมื่อได้ยินเรื่องการพบเห็นอื่นๆ เขาก็ตัดสินใจที่จะพูดออกมา มีสายเข้ามามากกว่า 20 สายจากผู้ที่อ้างว่าเห็นสัตว์ประหลาดนั้น โรเบิร์ต คอกเรลเขียนบทความเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดกราฟตัน ซึ่งตีพิมพ์ในเซนติเนลเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน หลังจากการพบเห็นเหล่านี้กลุ่มวัยรุ่นก็ได้ออกตามหาสัตว์ประหลาดกราฟตันโดยขนานนามมันว่าการล่าสัตว์ประหลาด มีรายงานว่าบางคนถึงกับเห็นสัตว์ประหลาดตัวนั้นด้วยซ้ำ มีการพบเห็นสัตว์ประหลาดตัวนั้นอีกหลายครั้งแต่ไม่เคยพบหลักฐานทางภาพเลย และต่อมาโรเบิร์ต คอกเรลได้ติดต่อเกย์ บาร์เกอร์นักเขียนเรื่องเหนือธรรมชาติ ซึ่งเป็นผู้ทำให้นิทานเรื่องมนุษย์ผีเสื้อเป็นที่นิยม ในจดหมายที่เขียนถึงคอกเรล บาร์เกอร์ได้เสนอว่าสัตว์ประหลาดกราฟตันอาจเป็นผู้มาเยือนต่างดาวจากดวงดาวอื่นๆ และยังได้เสนอว่ามันเป็นนักเดินทางข้ามมิติ ซึ่งตามรายงานแล้วสัตว์ประหลาดกราฟตันได้ระบุไว้ว่าเป็นตัวตนของจินตนาการล้ำเลิศของวัยรุ่นหลายกลุ่ม ไม่น่าปรากฏตัวขึ้นที่ถนนริเวอร์ไซด์ได้ แม้ว่ามันอาจจะปรากฏตัวในคืนวันพฤหัสก็ตาม เนื่องจากมีวัยรุ่นกลุ่มผู้ใหญ่จำนวนมากเดินเตร่ไปมาในบริเวณนั้นของเมือง ในเวลาประมาณ 4 ทุ่มมีรายงานว่ารถยนต์หลายคันติดกันเกือบตลอดแนวริมแม่น้ำ และรถยนต์จำนวนมากถูกดึงดูดออกจากถนนเพื่อให้ สามารถเข้าร่วมการล่าสัตว์ประหลาดที่ได้รับความนิยมที่สุดในพื้นที่นั้น และอาจเป็นผลงานของบุคคลหนึ่งที่เข็นรถเข็นหรือรถบรรทุกกล่องจำนวนมากเดินไปตามถนนริเวอร์ไซด์เมื่อคืนวันอังคารในช่วงค่ำของวันเดียวกัน บุคคลและรถเข็นที่บรรทุกกล่องจำนวนมากดูเหมือนจะมีรูปร่างที่แปลกประหลาดสำหรับผู้ที่เพิ่งอ่านเรื่องราวของสัตว์ประหลาดแห่งเมืองมิชิแกน และพยานคนเดิมก็ยังสืบสวนการพบเห็นสัตว์ประหลาดต่อไปแม้ว่าบรรณาธิการหนังสือพิมพ์จะไม่เชื่อก็ตาม ในจดหมายได้ตอบกับเกย์บาร์เกอร์ผู้คลั่งไคล้ UFO นักสืบยืนยันว่ามีเหตุการณ์ที่พยานเข้าใจผิดคิดว่ากล่องรถบรรทุกรถเข็นเป็นสัตว์ประหลาด แต่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในคืนถัดจากวันพบเห็นครั้งแรก และสิ่งที่เขาเห็นนั้นชัดเจนว่ามีชีวิต มีการค้นพบพยานเพิ่มเติมขึ้นและลงแม่น้ำพร้อมคำอธิบายที่ชัดเจน แต่ไม่มีการประชาสัมพันธ์การสืบสวนเพิ่มเติมใดๆ และความสยองขวัญไร้หัวของกราฟตันก็ค่อยๆเลือนจางหายไปพร้อมกับประวัติศาสตร์ อันดับที่ 4 มอสแมน มอสแมนแห่งพลอยเพลเซนต์หรือเบิร์ดแมน เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่มีผู้อ้างว่าพบเห็นที่เมืองพลอยเพลเซนต์ในรัฐเวอร์จิเนียของสหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ 12 พฤศจิกายน ค.ศ. 1966 จนถึงวันที่ 15 ธันวาคม ค.ศ. 1967 โดยมอสแมนนั้นแปลว่า มนุษย์ผีเสื้อกลางคืน อ้างอิงตามลักษณะผู้ที่ได้พบเห็น มอสแมนกล่าวกันว่ารูปร่างคล้ายมนุษย์ที่มีความสูงกว่า 6 ฟุต มีตาสีแดง สว่างไสวในความมืด มีปีกขนาดใหญ่ 2 ปีก มีคอสั้นมากศีรษะใหญ่ มอสแมนบินโฉบไปโฉบมาในสถานที่บริเวณนั้นเพียง 2-3 วัน แต่จากนั้นก็ได้มีผู้อ้างว่าพบเห็นมอสแมนนั้นนับกว่าร้อยราย โดยเฉพาะพื้นที่ป่าสงวนที่เรียกว่าพื้นที่ TNT ซึ่งอยู่นอกตัวเมืองซึ่งเคยเป็นโรงงานผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์แห่งชาติในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 และมีทฤษฎีสมคิดว่ามอสแมนอาจเกี่ยวข้องกับจานบินและมนุษย์ต่างดาวด้วย รวมถึงมีผู้อ้างว่าพบเห็นชายใส่ชุดดำด้วย เนื่องจากที่พอยต์เพลสเซนต์มีรายงานการพบจานบินอยู่บ่อยครั้งในช่วงเวลานั้น นอกจากนี้แล้วยังเชื่อว่ามอสแมนปรากฏตัวคล้ายกับมาเตือนถึงภัยพิบัติที่จะมาเกิดขึ้นล่วงหน้าคล้ายกับร็อก เนื่องจากในตอนเย็นช่วงวันที่ 15 ธันวาคม ค.ศ. 1967 สะพานซิลเวอร์ซึ่งเป็นสะพานเหล็กยาว 700 ฟุต ที่เชื่อมต่อระหว่างพลอยเพลเซนต์กับรัฐโอไฮโอพังถล่มลงมาในขณะที่แบกรับการจราจรเอาไว้ ภัยพิบัติดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิต 46 ราย และสร้างความเสียหายให้รถจำนวนมากที่สัญจรอยู่ ชาวเมืองโทษว่ามอสแมนเป็นตัวการทำให้เกิดเหตุร้ายครั้งนี้ และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นมอสแมนอีกเลย จนกระทั่งพบเห็นมอสแมนครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 มีนาคม ค.ศ.
2009 จอห์นไฮต์บุรุษพยาบาลพร้อมกับภรรยาได้ขับรถไปในสถานที่หนึ่งก่อนถึงสะพานพลอยเพลเซนต์และทั้งคู่ก็เห็นอะไรบางอย่างสีดำข้างถนน ที่แรกเขาคิดว่าคงเป็นกวางหรือสุนัขจรจัดที่ได้รับบาดเจ็บ เมื่อรถของทั้งคู่เข้าใกล้ มันก็กลับไม่หนีแต่ได้ลุกขึ้นเมื่อนั้นไฮต์เห็นว่ามันสูงถึง 6.7 หรือ 6.10 ฟุต และมันมีดวงตาสีแดงก่ำและกางปีกข้างซ้ายซึ่งกว้างได้ถึง 15 ฟุต จากนั้นได้กระโดดหนีไป การปรากฏตัวของมันทำให้ภรรยาของเขากรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว เชื่อว่าเขาอาจเห็นภาพหลอนหรือเป็นอาการทางจิต แต่ไฮยืนยันว่าไม่ใช่เพราะว่าเขาทั้งภรรยาต่างก็เป็นพยาบาลในแผนกจิตเวชทั้งคู่ จึงรู้จักและคุ้นเคยกับอาการทางจิตเป็นอย่างดี และเรื่องราวมอสแมนก็กลายเป็นที่รู้จักกว้างขวางมากขึ้นเมื่อนักเขียนคนหนึ่ง ชื่อว่าจอห์นคีนได้เดินทางมายังพอยต์เพลเซนต์เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับมอสแมน เขาได้แต่งหนังสือชื่อ The Mothman Prospect ในปีค.ศ. 1975 ซึ่งหนังสือเล่มนี้กลายเป็นหนังสือที่ขายดีเล่มหนึ่ง ต่อมาทางฮอลลีวูดก็ได้สร้างภาพยนตร์ที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับมอสแมนขึ้นด้วยในปีค.ศ. 2002 ในชื่อเดียวกันในภาษาไทยชื่อว่าลางหลอนทูตมรณะ และท่านผู้ชมก็ไปสามารถติดตามดูกันได้เลยนะครับ อันดับที่ 3 ฟิตไลท์อโพลเบีย วันที่ 25 ตุลาคม 1924 มอร์นิ่ง มากาตี้ แอฟริกาใต้ ตามบทความที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 1924 ฉบับหนังสือพิมพ์รายวันของลอนดอนมีชื่อว่า ฟิตไลท์อโพคาเบีย ในวันที่ 25 ตุลาคม 1924 ผู้มาเยือนชนบทชายหาดในมากาตี้ในแอฟริกาใต้พบเห็นสิ่งแปลกประหลาด วาฬเพชฌฆาตสองตัวกำลังต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาด แม้ว่ามันจะดูเหมือนปลาตัวใหญ่หรือปลาวาฬถูกปกคลุมไปด้วยขนสีขาวสโนไวท์ มีรายงานว่ามีอยู่ช่วงหนึ่ง ระหว่างการต่อสู้ของไททานิก สัตว์ร้ายตัวนั้นปล่อยตัวเองขึ้นมาจากน้ำสูง 20 ฟุต หลังจากผ่านไป 3 ชั่วโมง สัตว์ร้ายก็พ่ายแพ้ในการต่อสู้ในที่สุด วันรุ่งขึ้นมันก็ได้ถูกน้ำทะเลซัดขึ้นฝั่ง มันมีความยาว 47 ฟุต หรือ 14 เมตร มีลำตัวยาว 5 ฟุต หรือ 1.5 เมตร มีขนและนิ้วยาว 20 เซนติเมตร เป็นเวลา 10 วันที่สัตว์ร้ายที่ไม่รู้จักได้เน่าเปื่อยอยู่บนชายหาด แต่น่าเสียดายที่ในที่สุดคลื่นก็พัดมันกลับสู่ทะเล โดยที่มันสูญหายตลอดกาลและยังคงไม่สามารถระบุตัวตนมันได้จนถึงปัจจุบันนี้ และยังคงเป็นปริศนากันต่อไป อันดับที่ 2 แวนดิโก แวนดิโกมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่มีรูปร่างที่ผอมบางจนเห็นกระดูกผิวหนังซีดเหมือนศพ มีตาลึกโบและริมฝีปากแห้งมีเลือดนอง มีเขี้ยวสีเหลืองยาวและลิ้นยาวตวัดไปมาได้ แถมยังมีหัวใจเป็นน้ำแข็งนอกจากนี้แล้ว แวนดิโกยังมีกลิ่นตัวเหม็นคล้ายกับกลิ่นซากศพขณะเน่าเปื่อยอย่างเต็มที่ ซึ่งแวนดิโกสามารถเติบโตและมีร่างกายที่ใหญ่ตามระยะเวลาที่ได้ สั่งสมการกินเนื้อมนุษย์ แต่ในภาพยนตร์ของฮอลลีวูดมักออกแบบเวนดิโก้ครึ่งคนหรือครึ่งสัตว์ที่มีเขากวางหรือในภาพยุคใหม่มักวาดส่วนหัวของเวนดิโก้กะโหลกของกวางและลักษณะดังกล่าวไม่สามารถปรากฏในความเชื่อพื้นเมืองดั้งเดิมได้ ซึ่งในวิถีของอินเดียแดงบางเผ่ามีลักษณะคล้ายกับเวนดิโก้อยู่ เช่นมีรายงานจากทางตะวันเหนือของรัฐมินนิโซตาที่มักรายงานการสูญหายของนักเดินป่าเป็นต้น เรื่องราวของเวนดิโก้โด่งดังที่สุดเกิดขึ้นเมื่อปี ค.ศ. 1879 ที่รัฐแอลเบอร์ตาในแคนาดา นักดักสัตว์ที่ชื่อสวิตรันเนอร์ถูกจับข้อหาฆาตกรรมสมาชิกในครอบครัวตนเอง เช่นภรรยาลูกทั้ง 6 คน และแม่พี่น้องรันเนอร์ได้สังหารกินเนื้อพวกเขาในช่วงฤดูหนาวที่ยาวนาน เขาอ้างว่าถูกวิญญาณเวนดิโก้เข้าสิงทำให้เขาทำเช่นนั้น ที่สุดรันเนอร์ถูกพิพากษาให้ประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ และหลังจากนั้นไม่นานก็ไม่มีใครพบเห็นร่องรอยของเวนดิโก้อีกต่อไปเลย อันดับที่ 1 ปีศาจเจอร์ซีย์หรือเจอร์ซีย์เดวิล ปีศาจเจอร์ซีย์สัตว์ประหลาดในตำนานพื้นถิ่นของชาวรัฐนิวเจอร์ซีย์ของสหรัฐอเมริกา ปีศาจเจอร์ซีย์ในบางครั้งถูกเรียกว่าปีศาจเหล็ก เป็นสัตว์ประหลาดที่รูปร่างคล้ายปีศาจตามความเชื่อในศาสนา เชื่อว่ามีความสูงประมาณ 4-6 ฟุต มีส่วนหัวคล้ายม้าหรือแพะ แต่ลำตัวยาวคล้ายงูหรือมังกร มีปีกขนาดใหญ่คล้ายค้างคาว สามารถบินได้บนท้องฟ้ามีหางสองแฉก มีเขางอกออกกลางหน้าผากสองแฉกเป็นชิ้นเล็กๆ ปกคลุมด้วยขนสีดำ ปีศาจเจอร์ซีเชื่อว่าอาศัยอยู่ในป่าสนที่ชื่อว่าไพบาเรน ป่าสนขนาดใหญ่ในพื้นที่ตะวันออกในรัฐของนิวเจอร์ซีย์ กินเนื้อที่ถึง 1 ใน 5 ของรัฐ ในปีค.ศ. 1909 มีพยานหลายคนได้ยินเสียงน่าขนลุกในแม่น้ำเดลาแวร์ และเห็นสัตว์ประหลาดเรืองแสงบินอยู่บนท้องฟ้า นอกจากนั้นยังพบรอยเท้าประหลาดบนหลังคาบ้านหรือบริเวณใกล้กับเล้าไก่อีกด้วย ในตำนานพื้นบ้านของการกำเนิดปีศาจเจอร์ซี่เล่าว่ามันถือกำเนิดขึ้นในปีค.ศ. 1745 จากการตั้งครรภ์ของหญิงคนหนึ่งชื่อว่าเดโบราห์ ลีก โดยเป็นลูกคนที่ 13 ของเธอ ซึ่งเลข 13 เป็นเลขอัปมงคล เป็นความเชื่อตามศาสนาคริสต์ ดังนั้นมันจึงเป็นอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าปีศาจลีก ดังความเชื่อนั้นเหมือนกับเธอได้ขายวิญญาณให้กับปีศาจจึงถูกสาป จากนั้นมาก็ได้มีผู้พบเห็นปีศาจเจอร์ซี่เป็นระยะๆในช่วงเวลา 200 กว่าปีที่ผ่านมา จวบจนปัจจุบัน ซึ่งบุคคลหลายคนที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือด้วยเช่น โจเซฟ โบนาปาร์ต พี่ชายคนโตของโปเลียน โบนาปาร์ต ต่อมาได้เป็นจักรพรรดิแห่งสเปน ระบุว่าพบเห็นเมื่อปี ค.ศ. 1820 จนถึงปัจจุบัน ก็ยังมีผู้อ้างว่าได้ยินเสียงร้องน่ากลัวในเวลาค่ำคืนรวมถึงพบรอยเท้าประหลาดและข้าวของที่บิดเบี้ยวเสียหายในบ้าน บ้างก็อ้างว่าได้ขับรถยนต์สปอร์ตไล่มันไป บ้างก็บอกว่าเห็นมันบินผ่านหน้าหรือปรากฏตัวในป่าใกล้บ้าน ซึ่งยืนยันได้ว่าไม่ใช่ไก่เพราะขนาดตัวมันใหญ่มาก รวมถึงได้มีกลุ่มบุคคลที่ตั้งทีมขึ้นมาเพื่อล่าปีศาจเจอร์ซี่นี้ด้วย ในรัฐที่ที่มีรายงานการพบเห็นมากที่สุดคือ ป่ารัฐวาตัน รวมถึงมีพิพิธภัณฑ์ของถิ่นในรัฐนิวเจอร์ซีย์ซึ่งเก็บรวบรวมหลักฐานของทางชีวภาพเกี่ยวกับสัตว์หรือปีศาจเจอร์ซีย์ด้วย แต่หลักฐานก็ไม่แน่ชัดเช่น โครงกระดูกหรือผิวหนังสัตว์ หรือว่าภาพถ่ายติดวิดีโอของมันเลย หลังจากนั้นมาก็ได้ทำสารคดี อีกทั้งยังเป็นสื่อสโมสรฮอกกี้น้ำแข็งประจำนิวเจอร์ซีย์ด้วยคือนิวเจอร์ซีย์เดวิลและในช่วงปี 2013 ได้มีการสร้างภาพยนตร์เรื่อง The Buried กำกับโดยดาเรน ลิท วูดแมน ซึ่งสร้างชื่อเสียงมาแล้วกับภาพยนตร์ซาฟในภาค 1 ถึงภาค 3 และ IV มีเนื้อหาตำนานเกี่ยวกับปีศาจเจอร์ซี่ และเรื่องราวปีศาจของ 5 อันดับเหล่านี้ก็จบลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบหรือไม่ชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมเพื่อเอาไปเป็นการพัฒนาทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ